โรคเส้นเลือดแดงของจอประสาทตาอุดตัน
Central retinal artery occlusion.
เป็นภาวะฉุกเฉินทางด้านโรคตาโดยมีอาการตามืดดับทันทีในข้างที่เป็น ทั่วโลกมีผู้ป่วยโรคนี้ประมาณ 200,000 ราย สาเหตุ เชื่อว่าเกิดจากเส้นเลือดตีบแข็งจากอายุ หรือมีก้อนเอมโบไลหลุดจากระบบหัวใจและหลอดเลือดมาอุดเส้นเลือดแดงในลูกตา หรือเกิดจากโรคที่ทำให้เส้นเลือดแดงอักเสบบวมและอุดตัน จากการคิดค้นของนายแพทย์สมเกียรติอธิคมกุลชัย จักษุแพทย์ไทย พบว่า สาเหตุส่วนใหญ่ของโรคนี้เกิดจากการรัดเส้นเลือดแดงของแผ่น
Lamina cribrosa.
ที่อยู่ด้านหลังของลูกตา ทำให้เกิดการตีบของเส้นเลือดแดงและอุดตันในที่สุด ตรวจพบว่าจอประสาทตาซีดขาวจากการขาดเลือด
การรักษาต้องรีบแก้ไขภายใน 4 ชั่วโมง ถ้าช้ากว่านั้นเซลล์ประสาทตาจะตายถาวร การรักษาที่ทำกันอยู่ในปัจจุบันได้แก่ 1. มาตรการลดความดันลูกตาโดยใช้ยาและการใช้เข็มเจาะน้ำในลูกตาออก 2. ให้ยาขยายเส้นเลือด
Carbogen inhalation therapy.
3. ให้ยาสเตียรอยด์เพื่อลดจอตาบวม 4. ให้ออกซิเจนแรงดันสูง
Hyperbaric oxygen therapy.
5. การนวดคลึงลูกตา
Ocular massage.
6. ให้ยาละลายลิ่มเลือด
Fibrinolysis.
อย่างไรก็ตามปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานยืนยันการรักษาโรคนี้ที่ได้ผลจริง และการให้ยาละลายลิ่มเลือดก็มีความเสี่ยงถึงแก่ชีวิตได้ จากประสบการณ์การรักษาโรคนี้ โดยนายแพทย์สมเกียรติอธิคมกุลชัย มีดังนี้ 1. อย่าไปเสียเวลากับการหาสาเหตุของโรคให้รีบทำเวลาในการรักษา เพื่อให้การมองเห็นกลับคืนมาโดยเร็ว 2. รีบพบจักษุแพทย์ใกล้บ้านให้วินิจฉัยแยกให้ออกระหว่างจอประสาทตาขาดเลือด หรือมีเลือดออกที่จอประสาทตาเข้าไปในวุ้นตา เพราะอาการคล้ายกันมาก 3. เมื่อทราบแน่ชัดว่าเกิดภาวะขาดเลือดเฉียบพลันที่จอประสาทตา ให้ผู้ป่วยรีบแก้ปัญหาด้วยนวัตกรรมนวดตา โดยทำการกดเบ้าตาทีๆบ่อยๆ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ 4. นวัตกรรมนวดตาที่ถูกต้องให้เข้าดูตามลิงก์ใน description หรือคลิปในตอนท้าย 5. เมื่อการมองเห็นกลับคืนมา ให้ติดตามผลกับจักษุแพทย์ต่อไป
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตเทคนิคการกดตานะคะ โดยการเริ่มจากยกให้คนไข้ยกมือขึ้นมาสองข้าง การกดตาคือโดยการใช้เนื้อบริเวณตรงนี้ค่ะ เนื้อตรงอุ้งมือกดที่เบ้าตา กดตั้งแต่หัวตามาจนถึงหางตา หัวตาจนถึงหางตานะคะ ให้คนไข้ยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างเลยค่ะ กระดกข้อมือสอดเข้าไปให้เต็มเบ้าตา ห้ามทับโหนกแก้ม ห้ามทับดั้งจมูก ศอกให้กางตรงกระไหล่แบบนี้ค่ะ แล้วให้มือเฉียงมาตามแนวแขน มันจะเว้นเป็นสามเหลี่ยมจมูกนะคะ นิ้วก้อยทับกันหน่อยแต่ปลายมือไม่แตะศีรษะ คือจำง่ายๆคือทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเว้นจมูกนะคะ ทีนี้ให้คนไข้ก้มหน้าเอาศอกวางบนโต๊ะ ทีนี้แนวแรงที่กดนะคะ ก็คือให้มือด้านนี้ค่ะ กดดันพุ่งทะลุมาทางศีรษะด้านนี้ อันนี้คือเป็นแนวแรงกด ส่วนมือด้านนี้เนี่ยก็กดดันพุ่งทะลุมาทางศีรษะด้านนี้ ยืดหลังขึ้นกระดกข้อมือก้มหน้าประมาณ 45 องศา แล้วค่อยๆเพิ่มแรงกดเข้าไปพร้อมกันสองข้างเลยค่ะ ตามแนวแรงที่บอกเมื่อกี้เลย ให้เห็นแสง แสงที่ว่านี้เป็นแสงอะไรก็ได้นะคะ บางคนก็เห็นขาวๆจ้าๆ จะเป็นจุดๆยิบยับวูบวาบอะไรก็ได้ พอสมมติคนไข้กดเห็นแสงแล้ว ให้หยุดน้ำหนัก ก็คือค้างน้ำหนักไว้เท่าที่เห็นแสงอะค่ะ ค้างไว้2 นาทีครึ่ง ภายใน2 นาทีครึ่งก็กดนิ่งๆ ไม่ต้องคลึง ไม่ต้องเค้นอะไรเลย ส่วนจำนวนครั้งที่กดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจักษุแพทย์ที่ รับการตรวจนะคะ พอสมมติกดครบ2 นาทีครึ่งแล้วให้คนไข้ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ค่อยๆเอามือออกแต่ยังต้องหลับตาไว้ก่อน เพื่อให้ตาปรับกระแสงข้างนอกก่อนถึงจะค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะ หลังจากกดเสร็จเนี่ยค่อยๆลืมตาขึ้นมา ตาจะพร่าอยู่ประมาณสักพักหนึ่งอะค่ะ ก็คือ อันนี้คือกดถูกต้อง แต่เมื่อไหร่ถ้าสมมติกดเสร็จลืมตามาแล้วตาไม่พร่าเลยเนี่ย แสดงว่าน้ำหนักที่คนไข้กดมันเบาไปหน่อย ครั้งต่อไปถ้ากดก็เพิ่มแรงกดเข้าไปอีกหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วก็ต้องการจะ เริ่มการกดตา เริ่มการนวดตานะคะ ก็คือแนะนำให้มาพบจักษุแพทย์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มการกดตาค่ะ